สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบอยรถบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเซลแนนซี่ happy ทุกเคสอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ใหม่สภาพป้ายแดงนะคะ เขาเป็นนางฟ้าในเต็นท์รถมือสองค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้นะคะ HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาโซนิกค่ะลูกค้า ออกใหม่ออกห้าง ลูกค้าเจ้าของเก่านะคะ ซื้อเงินสดป้ายแดงมานะคะ เลขไมล์เพียง สามพัน กิโลเท่านั้น โอ้โห ฟังแค่ออเดิร์ฟลูกค้าก็บอกเลยว่าอยากจะเป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า HONDA Jazz ตัวเนี้ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะอ่ะดูด้านหน้าของเขานะคะ ด้านหน้าของเขาตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ Minor Change นะคะ เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ สีนี้ก็เป็นสีใหม่นะคะ เพิ่งผลิตออกมาเลยนะคะ มีแค่ไม่กี่คันทั่วประเทศไทยนะคะ ขนาดออกห้างลูกค้ายังต้องจองกันอย่างนานมากนะคะ เจ้าของเก่าก่อนจะได้รถคันนี้มา ก็จองแล้วก็ใช้เวลานานมากเพื่อจะได้รับรถค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า สี่ สูบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าค่ะลูกค้า HONDA Jazz เอาอยู่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือทางไกลนะคะ ถ้าบอกเลยว่าขับ HONDA Jazz อุ่นใจแน่นอน หนึ่ง ประหยัดน้ำมันค่ะ รูปทรงดีไซน์สวยไม่ตกรุ่นค่ะลูกค้าอ่ะด้านหน้าของเขาดีไซน์สวยมากโฉมนี้คือโฉมที่ดีไซน์สวยจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่มีผลิตแล้วนะคะ ใครที่กำลังอยากได้ Jazz จี เค นะคะแนนบอกเลยว่าพลาดคันนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้อยู่แล้วนะคะ สนใจนะคะอยากจะเป็นเจ้าของรีบโทรเข้าหาแนนซี่ได้เลยนะคะอ่าดูด้านข้างของเขาหน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ยางนะคะ หนึ่งเจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ ยางใหม่ค่ะลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งออกจากศูนย์มานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู book service ไปดูเล่มทะเบียนตัวจริงนะคะ ของเรามีครบทุกอย่างค่ะ ลูกค้าหมดกังวลไปได้เลยนะคะ ว่าเอ๊ะ ลูกค้าต้องสงสัยแน่นอนเหมือนที่แนนซี่สงสัยรถยังใหม่อยู่เลย สภาพยังป้ายแดงอยู่เลย ไมล์ก็แค่นิดเดียว ทำไมมาเป็นรถมือสองแล้ว มีปัญหาอะไรมาหรือเปล่านะคะ คันนี้บอกได้เลยค่ะว่าเจ้าของเก่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะมาก แล้วก็รถของเขามีหลายคันค่ะ คันนี้ได้ขายมากับให้บอยรถบ้านนะคะ ของเขามีเล่มทะเบียนครบนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเซลแนนซี่โม้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือเล่มทะเบียนตัวจริงของลูกค้านะคะ มีครบค่ะ กุญแจสำรองนะคะ ก็คือมีครบค่ะ แล้วก็เล่มทะเบียนเนี่ยพร้อมกับชุดโอนครบค่ะ ประกันภัยชั้นหนึ่งมีครบค่ะ บอกได้เลยว่ามั่นใจแล้วก็อุ่นใจได้เลยนะคะ ถ้าคุณได้รถจากบอยรถบ้านไปนะคะ คุณจะได้สินค้าดีที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยนะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้ภายในเขาก็ดีไซน์ใหม่นะคะเบาะข้างในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ กุญแจของเขารุ่นนี้นะคะ จะเป็นกุญแจแบบ push start นะคะ เดี๋ยวแนนมาเปิดให้ดูข้างในเนาะกลิ่นใหม่ลูกค้าค่ะ มันคือกลิ่นกลิ่นรถใหม่หอมใหม่มากถุงพลาสติกไม่มีการแกะแล้วก็ไม่มีร่องรอยหรือว่า ความสะอาดเนี่ยบอกได้เลยว่าสภาพป้ายแดงค่ะลูกค้า อย่างที่แนนบอกเลยว่า ไม่มีแม้กระทั่งขนแมว ขนสุนัขอะไรไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวแนนขออนุญาตสตาร์ท อ่า อ๋อ ตอนซื้อมาเลขไมล์สามพันกว่า ขับมาถึงเต็นท์สี่พันค่ะลูกค้า สี่พัน ก็ยังคุ้มอยู่นะคะ สี่พันยี่สิบแปด โลค่ะ ค่ะ ด้านจอด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นจอระบบทัชสกรีนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะคะ Apple CarPlay นะคะ Android CarPlay นะคะ ใช้งานได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วย อ่า มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ กล้องถอยหลังของเขาก็คือสามารถเลือกระยะได้มุมใกล้มุมไกลนะคะ เลือกได้สามเลนนะคะ อ่า มีกล้องถอยหลังนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ ตัวนี้นะคะรองรับน้ำมันเนี่ยสูงสุดถึง อี แปดห้า เลยทีเดียวนะคะสำหรับ Honda Jazz ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าขับขี่อุ่นใจประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มี book service นะคะ ครบทุกอย่างค่ะลูกค้า อันนี้เลย book service ของเขานะคะ มีสมุดรับประกันนั่นเอง ลูกค้านะคะ ถ้ามาซื้อรถมือสองนะคะ มีที่ไหนที่มีสมุดรับประกันนะคะ ลูกค้าอุ่นใจแล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะ รถของเขาเนี่ยดีแน่นอนนะคะ รุ่นอันนี้คือลูกค้าออกศูนย์มานะคะ ก็จะตรงรุ่นเลยนะคะ Jazz V Plus นะคะอ่ะ Jazz V Plus รับรถมาเมื่อมกราหกห้าลูกค้าได้รถหกเดือน ถูกไหมนี่กรกฎาเนาะที่เราที่เรารีวิวตัวนี้คือกรกฎาลูกค้ารถคันนี้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้น ลูกค้าซื้อเงินสดป้ายแดงมาหกเดือนค่ะ เขาเปลี่ยนรถใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ ลูกค้า ใครได้ไปนั้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้ว ต่อให้คุณมีเงินพร้อมที่จะซื้อนะคะ ต่อให้คุณมีเงินพร้อมที่จะซื้อเลยนะคะ เขาก็ไม่มีรถให้ แต่ที่บอยรถบ้านมีค่ะ ใครเห็นคลิปก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนแน่นอนนั่นบอกเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังหน่อย ข้างในหอมกลิ่นใหม่มากอย่างที่บอกค่ะ ว่ารถตัวนี้ใหม่จริงๆนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าได้ Honda Jazz คันนี้ไป รีวิวไปรีวิวมานี่อยากอยากซื้อเองแล้วนะ อยากได้เป็นเจ้าของเองแล้วไม่อยากขายแล้วนะคะเนี่ยตอนเนี้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังเขาหน่อย สิ่งที่หลายๆคนอยากได้ Honda Jazz เพราะว่ามันมันใช้งานได้อเนกประสงค์นะคะ มันเป็นได้ทั้งรถครอบครัวนะคะ มันเป็นได้ทั้งรถเก๋ง มันเป็นได้ทั้งรถกระบะที่สามารถบรรทุกได้นะคะ อ่ะใครที่ค้าขายขายของนะคะ หรือว่าใครที่ชอบออกแคมปิ้งเดินทางนะคะ ด้านหลังของเขาเนี่ยเบาะสามารถพับเรียบได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีลูกเล็กนะคะ มีน้องหมาชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยว Honda Jazz ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เพราะบอกเลยว่าไม่ต้องรีวิวเยอะ ใครที่ชอบแจ๊สนะคะ เขารู้อยู่แล้วว่ามันใช้งานได้อเนกประสงค์ คุ้มค่าแก่การที่เราจะจ่ายเงินซื้อเขาแน่นอนนะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆค่ะลูกค้า แล้วยิ่งได้รถสภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ ราคาคุ้มไปเป็นแสนนะคะ ไม่ต้องรีวิวเยอะเช่นกันค่ะ สวยมาก ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาโซนิกนะคะ เป็นสีเทาที่ออกใหม่ ค่อนข้างสวย หรือว่าใครกำลังจะมองหารถไปแต่ง อยากจะได้ไปแต่งเข้าขับนะคะ ตัวนี้ใส่สเกิร์ตใส่แม็กก็สวยจบแล้วค่ะ เพราะว่าตัวนี้ได้รถใหม่ป้ายแดงนะรีวิวจนนั้นอยากจะเป็นเจ้าของเองแล้ว เพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆสำหรับ Honda Jazz ตัวนี้นะคะ ออกห้าง หก หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เพิ่มค่าสีอีก หกพัน บาท รวมแล้วก็ประมาณ เจ็ดแสน แต่ซื้อที่บอยรถบ้านราคาคุ้มไปเป็นแสนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะคะ ว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยกิ๊บแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแนนซี่เปิดให้ดู ตัวนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่ารถสวยมากๆ ตำหนิมีนิดเดียว เดี๋ยวแนนชี้ให้ดูดีฝ่าตำหนินะคะ เผื่อเผื่อลูกค้าดูในคลิปอาจจะไม่เห็นนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ ด้านหน้าเนี่ยคือเดิมทั้งหมด ออกมาจากโรงงานยังไงนะคะ ก็คือเดิมโรงงานแบบนั้นเลยนะคะ จุดอาร์คมีครบ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ลูกค้า สี่ สูบนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่ากิฟจริงๆ สภาพป้ายแดงเครื่องยนต์เราไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะคะ เพราะว่ารถลูกค้าเจ้าของรับมาเนี่ยก็คือรับมาแบบป้ายแดง เราก็รับมาแบบป้ายแดงค่ะตำหนิมีจุดเดียวนะคะ ที่จะให้ลูกค้าดูนะคะ ให้ลูกค้าดูได้เลย จะมีแค่กันชนหน้าตรงนี้ เป็นรอยสะเก็ดหินนิดเดียว ที่เหลือทั้งคันไม่มีรอยนะคะ ที่เหลือทั้งคันจะไม่มีรอยเลย ชี้ให้ดูตำหนิกันให้เห็นเห็นเลยนะคะ ว่ามีนิดเดียวจริงๆค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
ใครสนใจ Honda Jazz ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแนนแจ้งรุ่นอีกหนึ่งครั้งค่ะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ รถออกห้างนะคะ ป้ายแดงเพียง หก เดือน ไมล์ สี่พัน โลค่ะ ลูกค้า มีประกันชั้นหนึ่งครบ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ซื้อสดไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็คือจัดได้เต็มตามจำนวนราคารถค่ะนะคะ มี book service ยังมีประกันศูนย์ครบทุกอย่าง ยังมีประกันภัยครบทุกอย่างค่ะ ลูกค้าสนใจเจ้าแจ๊สคันนี้นะคะ ทักหาเซลล์แนนซี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแนนซี่ทิ้งเบอร์ไว้นะคะ จะเป็นเบอร์ส่วนตัว ศูนย์ แปด สอ สอง เก้า หก สี่ เจ็ด ห้า สอง ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ N A N Z I I เก้า เจ็ด เก้า เดี๋ยวพี่แอดมินเขาจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่กำลังอยากได้แจ๊ส จี เค สีเทาโซนิกอยู่นะคะ แต่ตามล่าหามาแล้วทั่วประเทศไม่มีนะคะ ที่บอยรถบ้านมีค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเหนือใต้ออกตกอีสานนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้กับบอยรถบ้านค่ะ เพียงแค่คุณอยากได้รถกดกิ๊กเดียวหาแนนซี่นะคะ รถคันนี้จะไปเสิร์ฟให้คุณที่หน้าบ้านนะคะ จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทย จัดส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ ฝาก HONDA Jazz จี เค คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แนนบอกเลยนะคะ ไม่ต้องคิดนานค่ะ เพราะว่าเขาไม่จอดนานรอคุณแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ